สวัสดีครับอยู่กับผมเรเซอร์เบนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ StepGuru ในวันนี้นะครับผมก็มาดูว่าวันนี้จะดีดนิ้ว คู่ไหนนะครับผมก็ไปกันที่ฟุตบอลเพลย์ออฟครับของลีกา2เพื่อจะขึ้นลีกา1นะครับคือบุนเดสลีกาของเยอรมันนั่นแหละครับผมเป็นฮัมบูร์กครับเจอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับเกมแรกเนี่ยก็เป็นฮัมบูร์กบุกไปชนะมาได้1-0นะครับผมก็ถือว่าความได้เปรียบของฮัมบูร์กเนี่ยมีเยอะมากๆครับแล้วเกมนี้ที่ Volkspark Stadion นั่นเองครับที่บ้านของฮัมบูร์กนะครับผมสำหรับเกมนี้ครับโอ้โหนักเตะของแฮร์ธ่าเนี่ยเจ็บยับนะครับทำให้ลูกทีมของฮัมบูร์กอย่างเช่นทิมวอลเตอร์กุนซือคนนี้เนี่ยสบายๆนะครับซึ่งแฮร์ธ่าเบอร์ลินเนี่ยผมอาจจะเป็นลอตก้ายาสไตล์เซลเก้มาตันดาไดลูคัสคุนเตอร์ดองจุลีเจ็บหมดเลยนะครับทำให้เฟลิกซ์มากัชเนี่ยโอ้โหน่าจะเจอกับงานยากพอสมควรครับคู่นี้เจอมาต้นฤดูกาลครับก็เป็นทางด้านของในต้นฤดูกาลสิต้องบอกว่าคู่นี้นะครับที่เคยเจอกันในบุนเดสลีกาย้อนกลับไปเมื่อปี 2018 นะครับก็เป็นฮัมบูร์กเนี่ยแพ้ไป 2-1 นะครับแล้วก็แฮร์ธ่าเบอร์ลินเล่นในบ้านชนะไป 2-1 คือเขาจะเอาทีมจากลีกา2เนี่ยแล้วก็เจอทีมที่ 16 นะครับของบุนเดสลีกามาเจอกันนะครับผมก็ผมเชื่อว่าเกมนี้ครับน่าจะเป็นหน้าของฮัมบูร์กนี่แหละน่าจะสามารถที่จะเลื่อนชั้นขึ้นมาได้กลับขึ้นมาได้แล้วก็แฮร์ธ่าเบอร์ลินนั้นต้องตกชั้นลงไปผมว่าเกมนี้ครับน่าจะเป็นฮัมบูร์กนั้นเฉือนชนะไปที่1-0ครับ
สวัสดีครับสวัสดีชาว StepGuru ทุกคนด้วยนะครับเอาละครับโค้ชทีเด็ดประจำค่ำคืนวันนี้ให้เลือกเชียร์ทีมอย่างมอลบี้ไปได้เลยนะครับวันนี้จะมีโปรแกรมเล่นเกมสวีเดนออสเวนคานะครับยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างซุนสวาวนะครับซึ่งเกมนี้จะเตะในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับสำหรับความน่าสนใจของเกมคู่นี้นะครับทีมอย่างมอลบี้นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 8 ของตารางนะครับถ้าพวกเขาสามารถเก็บ 3 แต้มเกมนี้ได้พวกเขาจะกระโดดจากอันดับที่ 8 ขึ้นไปอยู่อันดับที่ 4 ของตารางเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเกมนี้ถือว่าแรงจูงใจมีนะครับซึ่งการบุกไปเยือนทีมอย่างซุนสวาวนะครับซึ่งถือผลงานตอนนี้กำลังเน่าเลยนะครับเป็นอันดับบ๊วยของตารางอยู่แล้วก็ผลงาน 4 เกมที่ผ่านมาพวกเขาแพ้รวดนะครับดังนั้นเกมนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีแล้วนะครับสำหรับทีมเยือนอย่างบอลบี้ที่จะมีโอกาสในการเก็บ 3 แต้มนะครับฉะนั้นเกมนี้เลือกเชียร์ทีมอย่างมอลบี้ไปดีกว่านะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ StepGuru ในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมฝนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ